บิ๊กจะวิสึบอมบอมบูมไบเออร์บูมไบเออ
วิ่งมาแล้ว
กำลังจะร้องถึงแล้ว
ขอให้แนะนำตัวผมบอกว่าตัวเองเป็นบลิงตัวจริงยังไง
มะนาวค่ะ ส่วนเรื่องเป็นบลิงยังไง อันเนี้ยก็คือเห็นสีผมก็น่าจะรู้แล้วปะชนะอยู่แล้วอ่ะสีเนี้ย
เออ
สวัสดีครับต้นครับ เป็นบิงยังไง MV ก็แต่ละเพลงก็เฉลี่ย 200 ล้านเนาะตัวเองดูเองก็น่าจะ 30-40 ล้านแล้วอ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ ก็เป็นวิยังไง ก็วันไหนแบบแบ็คพิงไม่ครบคนอ่ะ ก็เรียกอีฟไปได้ ออกเลย
เรียกไปทำอะไรคะ
ไปร้องแทนไงอะไรอย่างนี้
สวัสดีครับ ชื่อธรรมาครับ ผมมีบัตรเดบิตกสิกรแบ็คพิงครับ
มีครบทุกคนไหมคะ
มีคนเดียวครับ
แล้วคิดว่าวันนี้ใครจะชนะ
ก็ดูสีหัวสิ ขนาดนี้แล้ว
เขาต้องเป็นฉันปะ
พร้อมหรือยัง พร้อมไหมดูทุกคนไม่พร้อมอ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านนะ
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมครับ ลุย
มา
เริ่ม
มา
เกมรอบที่หนึ่งคือจะให้ฟังเพลง Blackpink เสี้ยววิ หากใครตอบได้ให้กดกระดิ่ง แล้วตอบชื่อเพลงออกมา โดยรอบนี้จะคัดคนออกหนึ่งคน เออ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจ
ได้เวลาไปนอนแล้วนะมะนาว
เล่นเลย
ง่วง
เริ่มเลยนะ
โซโล่
ไม่ถูก
ไม่ถูก
เกมเน้นตอบเร็วไง
ไม่ได้ถูก
นี่ไม่เน้นถูกเร็วเกินไม่ถูก ไปต่อนะ
A few moments later.
อ้าวอ้าว
See you later
ทีมงานว่าไง
เออ
ขอตอบครับ
ค่ะ
Forever Young
ถูกต้องพี่ต้นหนึ่งคะแน
ฟังสักหน่อยฟังสักหน่อย
สีต้น
อ๋อ ไม่ได้เลือกท่อนแรกเหรอ
ใช่ไม่ท่อนแรกค่ะไม่ท่อนแรก
เพลงต่อไปนะ มีเพลงเยอะไม่ต้องกลัว เราพลิกกันได้
มีเพลงเยอะเลยว่าเดบิวต์มาไม่กี่ปี
เพลง
คิวทิสเลย
Stay
ถูกค่ะ
โอ๊ย
ไม่ไหว
ผิดได้ไงเนี่ย
ฟังสักหน่อยนะคะ ฟังสักหน่อย
เวอร์ชันกับเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วย ยอมาก
น่าจะต้องตอบว่าเวอร์ชันญี่ปุ่น
ให้ 0.5 คะแนน
เอาชื่อเพลง
ชื่อเพลงถูกก็พอค่ะ
เพลงต่อไปมา
ฮะ
ไม่
อะไรอ่ะ ไม่เอาเริ่มเพลงด้วยนะ
วิมาแล้ววิสันพาราม
<laughs>
ไปเพลงต่อไป
เวอร์ชันอะคูสติก
บิ๊กจะวิสึบอมบอมบูมไบเออร์บูมไบอะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ขอตอบครับ
ค่ะ
How You Like That
โอเคเอาฟังขอฟังสักหน่อย
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
มันคือยังไงนะ
จะวิสึบอมบอมบูมไบเออร์บูม
บูบายา
เราจะตอบเพลงเดียวไม่ได้ปะ
Kiss and Make Up
ทำไมวะทำไมฉันไม่ตอบมันงงสองเพลงแล้วเนี่ย
พี่ดาว
โอเค
อันต่อไปนะ
ว่าทอนโรเซ่เมื่อกี้
ไม่กล้าตอบแล้ว
ได้ยังอ่ะ ไอศครีม
ใช่ เพลงล่าสุดนะคะ
ไอศครีมยูสครีมไอศครีมยูสครีม
คนละวง
ไม่ใช่
Chillin' like a villain, yeah, rah, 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 미친.
อ่ะต่อนะ
บุมไปอ่ะ
ตี
มา Playing with Fire
ขอตอบครับ
ค่ะ
As Is Is You Last ครับ
จำชื่อผิดมาที่มันโซลอมใช่ไหม
ใช่ ใช่
กำลังจะร้องถึงแล้วเมื่อกี้ กำลังแบบ
ต้นไป
เต้นเร็ว ใครที่ยังไม่ได้คะแนนไม่ร้องนะคะ
ไม่ลองกันนะคะ
ผิดได้ไงเนี่ย
โอเค เปิดจะเปิดแล้วนะคะ
Stop it
ไม่มีเหรอพี่
ไม่หยุดก่อนหยุดก่อน
เพลงนี้เหรอ
หยุดก่อน
ยาก
ขอตอบครับ See You Later ครับ
ถูกต้อง
กำลังร้องทำนองอยู่เลยอ่ะ
See you later, boy, see you later. See you
อย่าไปยกเลิกบัตรกสิกรแล้ว
ต้องยกเลิกละ
ไปเพลงต่อไปนะคะ
ยัง
บายา
เป็นอะไรกับคุณไว้อะ เราจะช่วยพี่ธรรมะ
ยัง โอเค
อ่ะทุกคน
บายา
พี่ทำ
แล้ว
จบแล้วตอนนี้ครบ 10 ข้อ พี่ต้น 4 อีฟ 2 มะนาว 3 และพี่ธรรมะได้1คะแนน
ไอพี่ธรรมะก็ออกก่อนเนี่ยค่ะ
พี่ธรรมต้องออกไปซักแต่ว่าก่อนออกไปฝากอะไรไว้สักหน่อยเกานะสักหน่อย
บัตรเครดิตกสิกรเดี๋ยวเจอกัน
ก็คือจะซื้ออีก
ยกเลิก
ต่อไปนะจ๊ะรอบนี้จะเป็นรอบคุณสมบัติโดยทางทีมงานจะบอกคุณสมบัติของชื่อเพลงหรือศิลปินโดยเมื่อบอกคุณสมบัติข้อนั้นไปแล้วใครเดาถูกว่าเป็นอะไรให้กดกระดิ่งแล้วตอบรอบนี้คัดคนออกอีกหนึ่งเพื่อหาคนเข้าชิง
โอ้ยมันน่าจะกัดผมมาเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
คุณสมบัติแรก collab กับนักร้องหญิงท่านหนึ่ง
ชื่อเพลงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
Kiss and Makeup
ถูกต้อง คุณรู้ได้ไงคะ
ก็เป็นบิงพอตัว
แต่ไปข้อที่2ถ่าย MV ที่ประเทศอื่น
มาจิมักฉลอม as if if yes if is your last ถ่ายที่สิงคโปร์
ถูกต้อง
รถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดินสิงคโปร์ พี่ต้นเราต้องมองนางใหม่นะ
กลัวแล้ว
เพลงต่อไปคุณสมบัติอยู่ในอัลบั้ม Square Up
มาตอบ
ขอตอบครับ
ตอบค่ะ
Kill This Love
ยังไม่ถูก
เนี่ย Hope Not
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ตูดูตูดู
ผิดคุณสมบัติต่อไปดีกว่า
ไม่ได้เหรอเพิ่มหน่อย
คุณสมบัติต่อไปนะชื่อเพลงคล้ายกับเพลงของวงในค่ายด้วยกันเอง
เลียวลี่
ถูกต้อง
พี่ต้นเราไม่ต้องเล่นแล้ว
เพลงต่อไปคุณสมบัติแรกคือท่อนแรปเป็นภาษาอังกฤษ
อุ๋ยหลายเพลงเลยอะ
How You Like That
ผิดครับ
คิกอิต
ถูกต้อง ก็คือตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วนะ
อีฟ3มะนาว1
แล้วพี่ต้นจะไหวไหม
เอาอะไรไปสู้เด็กๆครับ
คุณสมบัติของเพลงต่อไปคุณสมบัติที่1เป็นเพลงช้าเน้นร้อง
สเตย์
ถูกต้อง ครบ5ข้อแล้วเรารู้กันแล้วว่า
พี่ต้นบ๊ายบายค่ะ
มีอะไรอยากฝาก
ก็ไม่เป็นไรถึงอายุจะเยอะแต่ก็ยังเป็นบิงอยู่อ่ะสืบทอดเจตนารมณ์ให้บิง generation ใหม่ละกัน สู้ๆครับ
ตอนนี้เราได้สองสาวชาวบิงมาแล้วคิดว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์
น่าจะเป็นฉันปะ
ไม่ดิเธอดูหัวฉันสิ
เธออาจจะกัด
เธอดูหัวเราก่อน
เกอร์ก็ได้นะมะนาว
ไม่ เราชนะชัวร์
เห็นไหมสีติดเล็บ
รอบนี้จะตัดสินหาแฟนพันธุ์บิงของออฟฟิศแห่งนี้โดยรอบนี้คือเกมจิ๊กซอว์กติกาจะให้เป่ายิงฉุบกันผู้ชนะสามารถเลือกป้ายจิ๊กซอว์แล้วตอบได้ก่อนจะเป็นชื่อคนหรือชื่อสถานที่แต่เราจะบอกแต่ละข้อก่อนว่า
โอเคไม่เหมือนกัน
อันแรกเป็นฉากใน MV เพลงของ Blackpink
1 2 3
อ่ะอีฟเลือกหมายเลขอะไรคะ
เลือกหมายเลข4
หมายเลข4
โอเค ตูตรูตรู
ฉันรู้ว่า
ถูกต้อง
ชีวิต
ตบมือนะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปจะเป็น member หนึ่งคนในแบ็คพิงให้ตอบว่าเขาคือใคร
ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งสองสาม
เป่าแพ้ตลอดหมายเลขอะไรดีคะ
เป่ายิงฉุบแพ้ตลอด
เบอร์สองค่ะ
จริงๆ
มะนาวตอบไหม
เออต้องตอบแล้วปะ
ไม่ต้องมีคนที่เลือกหมายเลขนะคะจะได้สิทธิ์ก่อน
เธอต้องตอบแล้วปะ
เลือกตอบหรือไม่ตอบก็ได้
เลือกตอบค่ะ เจนนี่
ผิดค่ะ
เปิดหมายเลขอะไรคะ
หก
ปัง
โอ้
เหลือ3คน
จีซู
ถูกต้องจ้า จีซูจากเพลง Stay นั่นเอง ต่อไปเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบ็คพิงอ่ะจะมีคลิปซ้อมเต้นตลอด จะเป็นฉากในห้องซ้อมเต้นฉากให้ตอบว่าเป็นการซ้อมเต้นเพลงอะไร
โอเค
อ่ะไปเอาไปชุบกันเรื่องหมายเลข
เป่ายิงฉุบค่ะ
หนึ่งสองสามมะนาว
มะนาวเลือกค่ะ
เอาห้า
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
อุ้ยผมสีแดงเหรอ อะไรวะ
ผ้าอะไรวะมะนาว
ปูจันนันอะตอบไปก่อน
Fire
Playing with Fire
ติ้งแหน่ผิดจ้า อีฟเลือก
เลือกหมายเลขอะไร
ผม
เบอร์สี่
โอเค
คิดว่าน่าจะ ไม่รู้อะ
คุณอีฟต้องตอบมานะคะ
คุณอีฟต้องตอบค่ะ
โอเคค่ะตอบเป็นForever Young
ถูกต้อง
โอ้
เก่งมาก
รู้ได้ไงคะเนี่ย
ไม่รู้ฉันจำได้ว่า Forever Young มาพร้อมตรูตรูดูตรูดูแล้วโรเซ่ผมแดง
ไม่ฉันจำได้เพราะว่าท่านี้
นี่มันบลิงตัวจริง
ใช่
มันน่ากลัว
เขามี
เฮ้ย
ต่อไปจะถามว่าเป็น stage ของเพลงใด
หนึ่งสองสาม
เพราะมันไปถูกแพ้แล้วเหรอ
เอาหก
รู้เลยตอบด่วน
น่ากลัวมาก
เพลงอะไรอ่ะ
โอเคนะแต่ว่าไม่ได้ตอบ
How You Like That
ถูกต้องค่ะ
ถูกเหรอ ถูกเหรองง
How you like that
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
เพลง เดา
ตอนนี้คะแนนเสมอแล้ว
2-2ใช่ไหม
2-2ก็คือคำถามนี้คือตัดสินเลยว่า
ตัววัดแล้วปะ
ใครเป็นใครยังไงอะไรที่ไหน
ลืม
อันนี้จะเป็นเพลงเพราะว่าคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาอะไรมาถาม
โอเค
ก็เลยเป็นเพลงอีกครั้งหนึ่ง
เป็นชื่อเพลงอ่ะ
หนึ่งสองสามสาม
เลือกหมายเลขค่ะ
ห้า
โอเค
เธอโดนแกงปะ
ไอศครีม
ถูกต้อง
รู้ได้ไง
เฮ้ยเก่งมากเราได้ผู้ชนะแล้ว
ฉากจากไหนอ่ะ
เป็นฉากเซเลน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นฉากรถ
อุ๊ย
เป็นฉากรถ
เฮ้ย
จริงเหรอปังมาก
เฮ้ย ใช่ข้างหน้าหมายเลขสี่ปะ
เป็นฉากรถปะ
เพราะฉากนั้นคือฉากนี้ค่ะ
รถ
เฮ้ย โห
นี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วคือ น้องอีฟเองจ้าตบมือจ้า
คิส คิสมาจิมาชลอมเลียวลี่สเตย์พาราม
รีพาดำ
ถ้าใครที่คิดว่าเทพกว่าอีฟแล้วเป็นบลิงตัวจริง ก็ลองเล่นแล้วก็มาคอมเมนต์ดูว่าตอบได้เท่าอีฟหรือเปล่า ShopBack ก็มีหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทุกคนไปติดตามกันได้นะ มีทั้ง TikTok มีทั้ง Facebook YouTube นะคะ Twitter ก็มี แล้วก็ Instagram อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปติดตามคอนเทนต์หรือว่าแคมเปญดีๆ อัปเดตข่าวสารต่างๆ ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ได้เลยค่ะ
เย้